กาลวิบัติ4อัศวินมังงะตอน172มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่านาซีนปะทะลอเทสภาพของมังงะที่ต่างมาที่สถานที่ใดสถานที่หนึ่งได้มีเสียงคนสองคนกำลังคุยกัน ใช่เลยคือว่าตอนนี้นะฉันกำลังแปรงฟันอยู่นะแล้วว่าแต่ว่าถูกตอนนี้ฉันนะเข้าสู่รอบ final แล้วล่ะแต่ที่น่าแปลกใจเลยคือมีชายคนนึงน่ะเขาแลไม่เป็นอะไรเลยกับพลังเวทที่ฉันได้มีการปล่อยไปแบบนี้นี่คือปกติไหมเลยเนี่ยแล้วถ้าเกิดเป็นคุณยายแล้วก็คุณยายจะว่าไงหรออ๋อถ้าเกิดเป็นเรื่องนั้นแล้วก็ฉันสามารถจัดการพวกเขาทุกคนได้อย่างง่ายดายเลยละแต่ถ้าเกิดถามว่ากลัวไหมน่ะก็อาจจะมีบ้างอยู่แค่เล็กน้อยจากนั้นเสียงของยายกเวนก็ได้พูดออกมา แค่โอเคก็ดีแล้วกเวนยายรู้ว่ากเวนน่ะทำได้จากนั้นกเวนเนี่ยก็ได้ตอบกลับ ได้เลยคุณยายแต่ว่าคุณยายช่วยกอดได้ไหมและจากนั้นเสียงยายเนี่ยก็ได้พูดกลับมาได้สิมากอดกอดจากนั้นกเวนก็ได้ตอบกลับกอดคุณยายเหมือนกันแต่แล้ววินาทีนั้นก็ได้มีเสียงบางอย่างเกิดขึ้นปึ้ง ทำให้กเวนเนี่ยตกใจมากนี่มันเสียงอะไรกันเนี่ยและจากนั้นเสียงโฆษกก็ได้พูดออกมาการต่อสู้ในครั้งนี้นั้นมีการโจมตีที่รุนแรงและแล้วตอนจบก็ได้เกิดขึ้นในการแข่งผู้ชนะในการแข่งครั้งที่3ของสาย A เลยคือดิโอดาครับทำให้ตอนนี้กเวนที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้งงเดี๋ยวนะดิโอดาเหรอทำไมถึงไม่ใช่แอนและจากนั้นก็ได้มีคนคนหนึ่งกำลังเดินมาเขาคนนั้นเลยคือเพอร์ซิวัลที่ได้แบกร่างของแอนเน่มาแอน เพอร์ซิวัลเกิดอะไรขึ้นกับเธอนะจากนั้นเพอร์ซิวัลเนี่ยก็ได้ตอบกลับเธอได้รับบาดเจ็บในการต่อสู้ ในรูปแบบที่เลวร้ายที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วฉันว่าจะพาเธอพักผ่อนก่อนในตอนนี้ สิ้นสุดคำพูดนั้นกเวนเนี่ยก็ไม่ตอบกลับอะไรกลับไปและจากนั้นเพอร์ซิวัลก็ได้เดินผ่านกเวนไปจากนั้นก็ได้มีคนสองคนกำลังเดินตามเพอร์ซิวัลมาเขาคนนั้นเลยคือเดียวด้ากับเทเลสเสียงเทเลสก็ได้พูดออกมาและนี่คือผลลัพธ์ตามธรรมชาติเมื่อผู้อ่อนแอกล้าท้าทายกับผู้ที่แข็งแกร่งเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อการต่อสู้เป็นแบบนี้นะมันก็ควรจะเป็นเรื่องปกติทั้งนั้น ทำไมเจ้าหมอนั่นถึงได้หัวเสียขนาดนั้นกันกเวนที่กำลังยืนฟังเทเลสพูดอยู่นั้นก็ได้ตอบกลับนายคิดว่าตัวฉันนะจะปล่อยผ่านแบบที่ตัวนายพูดหรือยังไงทำให้ตัวของเทเลสที่ได้ฟังนั้นก็ได้งงแล้วคราวนี้อะไรกันอีกฉันได้พูดอะไรแทงใจเธอหรือไงจากนั้นตัวของเทเลสกับเดียวด้าเนี่ยก็เดินจากไปซึ่งเมื่อเดียวด้ากับเทเลสได้เข้าห้องพักการต่อสู้ณตอนนี้เดียวด้าเนี่ยก็ได้ทุบกำแพงอย่างแรงบัดซบทำไมทุกอย่างน่ะถึงได้เป็นแบบนี้เทเลสที่ได้เห็นเนี่ยก็ได้ตอบกลับเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอลอร์ดเดียวด้าจากนั้นเดียวด้าก็ได้ตอบกลับทำไมในการแข่งตะกี้ตัวนายถึงได้ปล่อยให้สัตว์จากแดนนรกเข้าโจมตีเธอล่ะนี่นายคิดว่าตัวฉันน่ะต้องการให้การต่อสู้เป็นแบบนี้งั้นเหรอฉันหวังว่าฉันน่ะจะได้ฟังเหตุผลที่ดีจากตัวนายนะเทเลสทำไมตัวนายถึงได้ทำแบบนั้นเถิดพ่อของฉันรู้แล้วก็พ่อฉันจะรู้สึกยังไงกับการกระทำขี้ขลาดตาขาวแบบนี้ขณะที่เดียวด้ากำลังพูดอยู่เทเลสเนี่ยก็ได้พูดแทรกขึ้นมาทั้งหมดที่ทำวันนี้มันก็เพื่อเขาลอร์ดเดียวด้าเพราะเหมือนนะตอนนี้ตัวคุณเองไม่ใช่เหรอที่ต้องการชัยชนะมากที่สุดไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไรก็ตามทำให้เดียวด้าที่ได้ฟังคำพูดนั้นถึงกับเบือนหน้าหนี เรื่องนั้นฉันรู้ แต่ว่าการทำแบบนี้นะมัน แล้วจากนั้นตัวของเทเรสก็ได้พูดต่อ คุณนะเลิกทำตัวเป็นเด็กใสซื่อไร้ประโยชน์ได้แล้ว เดียวด้าที่ได้ฟังประโยคนั้นเนี่ยถึงก็ตกใจ เมื่อกี้นายว่ายังไงนะ แล้วจากนั้นเทเรสก็ได้พูดต่อ เมื่อใดก็ตามที่เราต้องเผชิญหน้ากับศัตรู จงหักคมเขี้ยว และขยี้แม้แต่วิญญาณของพวกมัน นั่นคือสิ่งที่ลอร์ดไอรอนไซด์ได้สอนให้กับพวกเรา ดังนั้นแล้วการแข่งครั้งต่อไปโลเทสจะเป็นผู้เข้าแข่ง ผมจะเป็นคนทำให้แน่ใจเองว่าเขาจะสามารถชนะได้ ดังนั้นในตอนนี้ลอร์ดเดียวด้าเชิญในพักก่อนได้เลย จากนั้นภาพของงานก็ตัดมาที่การแข่งของโลเทสกับนาซีน เสียงโฆษกก็ได้พูดออกมา การแข่งครั้งที่ 4 ของสายเอ นาซีนปะทะกับโลเทส การแข่งเริ่มต้นได้ จากนั้นโลเทสก็ไม่รอช้า เขาได้ชักอาวุธขึ้นมาและกะวิ่งเข้าโจมตีนาซีน เพราะฉะนั้นแล้วการแข่งครั้งนี้พวกเรานะมารีบจบบัญชีกันเลยดีกว่า เพราะว่าตัวฉันเองต้องการรีบไปดูอาการของลอร์ดเดียวด้าสิ้นสุดคำพูดนั้นนาซีนก็ได้ชักอาวุธออกมา จากนั้นนาซีนก็ได้ใช้มีดคู่เข้ารับการโจมตีของลอเทส และเสียงของนาซีนก็ได้พูดออกมา ฉันเห็นนายกับคู่หูนายได้มีการพูดคุยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการแข่งครั้งก่อน แล้วจากนั้นสถานการณ์การต่อสู้ก็เปลี่ยนไป ตัวนายทำอะไรกันแน่ สิ้นคำพูดนาซีนเหมือนโลเทสนั้นจะร้อนหล่นเข้าโจมตีนาซีนอีกครั้ง แกนะที่พูดออกมามีหลักฐานหรือยังไง นาซีนที่กำลังรับการโจมตีเนี่ยเขาก็ได้ตอบกลับ เพราะปฏิกิริยาของนายนั่นแหละคือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุด ถึงแม้ตัวฉันจะไม่เข้าใจก็ตามว่าพวกนายสองคนน่ะแทรกแซงการต่อสู้ครั้งนั้นทำไม โลเทสที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้ตะคอกกลับไปถ้างั้นแล้วพวกฉันได้ทำอะไรลงไปกันล่ะ นาซีนที่ได้ฟังคำพูดนั้นเขาก็ไม่กะเสวนาได้ตั้งท่าในการโจมตี ถ้าอย่างนั้นแล้วฉันจะเข้าโจมตีนายด้วยสิ่งนี้ Venom Mixing Misty Rain and Snow Coral หรือชื่อแปลไทยเลยคือ พิษผสม หมอกฝนและปะการังหิมะ จากนั้นก็ได้มีอะไรบางอย่างลอยรอบตัวของลอเทส ตัวของลอเทสที่ได้เห็นเนี่ยก็ได้งง นี่คือการโจมตีของนายเหรอ ไม่เจ็บไม่ปวด ไม่รู้สึกอะไรเลยทั้งนั้น โจมตีท่าไหนกันล่ะเนี่ย สิ้นคำพูดนั้นนาซีนก็ได้ตอบ มันถูกสร้างขึ้นมาจากพืชที่ได้เติบโตขึ้นในอาณาจักรของเผ่าภูต ซึ่งถ้าเกิดตัวนายได้สูดมันเข้าไป ไม่นานแขนขานายนั้นจะเริ่มชา สิ่งที่น่าเหลือเชื่อที่สุดในการโจมตีครั้งนี้นั่นเลยคือ ลองเกสร จากนั้นตัวของโลเทสก็ได้ตอบ มันเป็นพิษงั้นสินะ เดาง่ายจัง จากนั้นนาซินก็ได้พูดต่อ ตัวนายทราบถึงการตอบสนองที่เกิดขึ้นจากอุณหภูมิปกติ แต่ว่าถึงแบบนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นกับอุณหภูมิที่มีความร้อนผิดปกติ สิ่งนั้นเลยคือไฟ เพราะว่าไฟนะห้ามใช้ในเผ่าภูตเด็ดขาด ดังนั้นแล้วจึงไม่มีโอกาสในการทดสอบมันเลยสักครั้ง เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ถึงเวลาในการทดสอบแล้ว สิ้นคำพูดนั้นนาซินก็ได้ชีวิตใหม่ที่ได้จากด็อบมา Twin Pole Glove in Heat Mode หรือชื่อแปลไทยคือถุงมือคู่ขั้วณโหมดความร้อนทำให้โลเทสที่ได้ฟังแบบนั้นเนี่ยก็ได้ตอบกลับ นี่ตัวนายนะตั้งใจจะสื่ออะไรกันแน่ จากนั้นรอบตัวของโลเทสก็ได้เกิดไฟขึ้น ทำให้ตัวของดอนนี่ที่กำลังดูข้างสนามเนี่ยก็ได้งง เอ๋จากนั้นดอมเนี่ยก็ได้ยกนิ้ว เยี่ยมเลยทำได้ดีมาก ตัดภาพมาที่นาซีนที่ตัวเขาตอนนี้ที่ได้เห็นการโจมตีรุนแรงขนาดนั้นเนี่ยเขาก็ได้เหงื่อตก คือว่าฉันไม่ได้หวังว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้ จากนั้นเสียงโฆษกก็ได้พูดออกมาเปลวเพลิงอันร้อนแรงบอกเลยว่าอยู่ไกลขนาดนี้ยังสัมผัสได้ถึงความร้อนร้อนร้อนมันร้อนขนาดนี้เลย การโจมตีที่รุนแรงขนาดนี้นั้นกลืนกินทั้งสนามหมดแล้ว การต่อสู้ในครั้งนี้กำลังถึงจุดจบแล้วงั้นเหรอแต่แล้ววินาทีนั้นก็ได้มีคนคนหนึ่งเนี่ยพุ่งมาจากเปลวเพลิง มันยังไม่จบแค่นี้แน่จากนั้นโลเทสเนี่ยก็ได้เข้าโจมตีนาซีนอีกครั้ง นาซีนก็สามารถใช้ดาบป้องกันได้ แต่ว่าถึงแบบนั้นโลเทสก็ได้ถีบเข้าใส่หน้านาซีนจนนาซีนล้มทำให้ดอนนี่ที่เห็นแบบนั้นเนี่ยค่อนข้างตกใจมาก ไอหมอนั่นสักเก้าแถวหรือไงถึกชะมัด ส่วนนาซีนที่ได้เห็นเนี่ยก็ได้ตกใจเช่นกัน ไม่จริงนะ แล้วจากนั้นเสียงโฆษกก็ได้พูดต่อ โลเทสรอดออกมาจากเปลวเพลิงครับท่านผู้ชม สิ้นคำพูดนั้นนาซีนเนี่ยก็ได้ถามโลเทส ตัวนายรอดมาจากเปลวเพลิงแบบนั้นได้ยังไงกัน นอกจากนั้นแล้วยังมี snow coral หรือว่าปะการังหิมะทำให้ตัวนายเคลื่อนไหวลำบาก แต่ว่าทำไมนายถึง โลเทสที่เห็นนาซีนกำลังงงเนี่ยก็ได้ยิ้มให้ <laughs> เล่นเอาซะเสื้อผ้าเป็นเขม่าวดำหมด จะพูดไงดีคลื่นไส้ ภาพหลอนอัมพาตความจำเสื่อม อ่อนเพลียหายใจลำบาก อวัยวะภายในล้มเหลว รวมถึงเสียชีวิต ตัวนายรู้จักพิษที่สามารถทำทุกอย่างได้ไหม แต่ว่าตัวฉันน่ะรู้ และก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องเรื่องนี้ สิ้นคำพูดนั้นนาซินก็ได้ตอบกลับ พิษพวกนี้นะจะไม่สามารถพบได้ในมิทเนีย และอาณาจักรเผ่าภูต ซึ่งก็ไม่น่ามีที่ดินแดนปีศาจเช่นเดียวกัน จากนั้นตัวของโลเทสที่ได้ฟังก็ได้ยิ้ม <laughs> ไม่สิ ต้องบอกว่ามันมีอยู่ เชื่อฉันเถอะ แค่เพราะว่านั่นไม่ได้อยู่ในจุดที่แกรู้สึกว่าแกคุ้นเคยก็เท่านั้น เพราะว่าสิ่งสิ่งนั้นมันอยู่ที่ดินแดนนรก แต่ก็มีบางคนเรียกมันด้วยชื่ออื่นอย่างเช่น Great Corridor มันคือเส้นทางที่เชื่อมระหว่าง โลกความเป็นและโลกความตาย โลกแห่งความร้อนแผดเผา ความเหน็บหนาว อากาศที่เป็นพิษ รวมถึงสัตว์ร้ายที่น่าสะพรึงกลัวที่ได้ปรากฏขึ้น ไม่มีมนุษย์คนใดที่เข้าไป และสามารถรอดกลับมาได้ สิ้นคำพูดนั้นนาซีเนี่ยถึงกับเหงื่อตก ดินแดนนรกงั้นเหรอ ปอลอดินแดนนรกที่กำลังพูดถึงเนี่ยมันก็คือจุดที่บันเคยฟาร์มนั่นแหละ ที่ในตอนนั้นตัวของบันแม่งอย่างไก่เลยและแม่งออกมาอีกทีแบบโคตรถึกหรืออะไรอย่างนั้นนะมันก็เกิดจากการที่บันมีชีวิตอมตะและบันเนี่ยก็ไปฟาร์มอยู่ที่ดินแดนนรกทำให้ร่างกายของบันนั้นมีร่างกายที่มันถึกทนกว่าคนปกติและแข็งแรงมาก ตัดกลับมาที่การต่อสู้อีกครั้ง วินาทีนั้นโลเทสเนี่ยก็ได้ตั้งท่าบางอย่าง เวทมนต์นี้จะสร้างช่องทางที่นำไปสู่ ผู้พิทักษ์ประตูแห่งดินแดนนรก เพราะฉะนั้นแล้วตัวฉันเองก็ต้องมีความต้านทานต่อความร้อนและความเย็น รวมถึงพิษที่ได้มีการไหลออกมาจากมันด้วย จากนั้นเสียงโฆษกก็ได้พูดออกมา รอยแยกประหลาดได้เกิดอยู่ที่เหนือหัวของโลเทส สิ่งนั้นมันคืออะไรกันครับเนี่ย จากนั้นเสียงโลเทสก็ได้พูดออกมา ตัวแกนะหมดหวังในการชนะแล้ว เพราะจะไม่มีอาวุธใดที่สามารถจัดการกับมันได้ และแล้วมังงะเรื่องกาลวิบัติ4อัศวินตอนที่172ก็ได้จบลงไปมังงะงดนะฮะแต่เนื่องจากว่าเราดองกันมา2ตอนเพราะฉะนั้นเรายังมีลงอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดมันถึงตอนปัจจุบันแล้วก็ไม่มีอะไรให้ลงแล้วนะก็ต้องบอกตามตรงนะครับผมว่าที่เราลง delay จากตอนปัจจุบันเนื่องจากว่าเราต้องรอภาพสีด้วยอะไรด้วยนะ ถ้างั้นก่อนจากกันไปนะฮะก็ต้องขอบคุณคน donate ในเดือนธันวาคมด้วยต้องบอกก่อนนะฮะว่าเดือนธันวาคมเนี่ยเป็นเดือนวันเกิดผมเลยนะแล้วก็เป็นเดือนสิ้นปีด้วยเพราะฉะนั้นก็เป็นเดือนที่ดีนะครับก็มียอด donate ในเดือนนี้ถึง359 บาทแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะฮะมีทั้งผู้ที่ไม่ต้องการจะให้เอ่ยชื่อนะครับกับคุณสำออนนะฮะก็ต้องขอบคุณทุกคนและเจอกันอีกทีนะฮะในเรื่องนี้นะน่าจะเป็นช่วงปีใหม่แล้วเดี๋ยวผมจะมีคลิปสนุกๆที่ผมไปเที่ยวมาลงด้วยเหมือนกันก็ฝากดูหน่อยแล้วกันนะฮะเผื่อใครว่างๆก็ถือว่าเป็นการอัปเดตชีวิตดีแต่ถ้าใครไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะฮะก็แค่เสพสื่อที่คุณต้องการเสพในช่องผมก็พอโอเคขอบคุณทุกคนมากนะฮะในสิ้นปีนี้คลิปนี้ขอลาไปก่อนกับกาลวิบัติ4อัศวินในมังงะตอนที่172ส่วนมังงะ173คาดว่าน่าจะลงช่วงปีใหม่นะครับใครที่ต้องการ donate เป็นกำลังใจก็สามารถกดที่ลิงก์ donate ด้านล่าง tipme.com คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ